อันนี้แจกฟรีคุณผู้ชมย้ำว่าฟรีนะครับ ย้ำเลยคุณผู้ชมปีกนี้แจกฟรีนะคุณผู้ชม GM โคตรใจดีคุณผู้ชมแจกปีกให้เราฟรีๆคุณผู้ชมนี่ครับร่มชูชีพก็ฟรีเหมือนกัน
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กทวเกรียนทุกคนนะครับ มาอยู่ผมป่านอนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเยี่ยมชมวันนี้นะครับผมก็มีกิจกรรมนะครับสายฟรีนะผู้ชมจะบอกคุณผู้ชมทุกคนนะผู้ชมสำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยพี่ครับผมเป็นสายฟรีแต่ผมอยากเท่ครับพี่ครับอะไรอย่างนี้ผู้ชมครับก็มีกิจกรรมสายฟรีแล้วก็สายเติมมาบอกคุณผู้ชมแต่แนะนำกิจกรรมสายฟรีมากกว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูคลิปกันเลยโอเคคุณผู้ชมไปดูคลิปกันเลยครับสายฟรี โอเคคุณผู้ชมเข้ามาที่หน้ากิจกรรมนี้ก่อนขอแนะนำกิจกรรมสายฟรีก่อนคุณผู้ชมไม่ใช่ตรงนี้อันนี้คือสายเติมคุณผู้ชมนี่ครับกดไปที่หน้า new คุณผู้ชมนี่คุณผู้ชมกิจกรรมคาร์แบรนด์คุณผู้ชมครับวันหยุดชดเชยคุณผู้ชมครับชดของฟรีคุณผู้ชมครับนี้ เป็นกิจกรรมคาร์แบรนด์คุณผู้ชมก็คือเนี่ยอันนี้ก็กิจกรรมคาร์แบรนด์เหมือนกันแต่ยังไม่เปิดคุณผู้ชมจะเปิดวันที่3นะคุณผู้ชมอันนี้ก็เหมือนกันเปิดวันที่4คุณผู้ชมวันที่4วันหยุดตรงไหนวะพี่ไม่เห็นหยุดงานคุณผู้ชมก็เป็นกิจกรรมคุณผู้ชมครับหลายคนสนใจคุณผู้ชมปีกอินทรีคุณผู้ชมเป็นกระเป๋านะครับก็คือเป็นปีกแหละเหมือนปีกขาวปีกดำคุณผู้ชมแต่อันนี้จะเป็นปีกอินทรีคุณผู้ชมซึ่ง อันนี้แจกฟรีคุณผู้ชมย้ำว่าฟรีนะครับ ย้ำเลยคุณผู้ชมปีกนี้แจกฟรีนะคุณผู้ชม GM โคตรใจดีคุณผู้ชมแจกปีกให้เราฟรีๆคุณผู้ชมนี่ครับร่มชูชีพก็ฟรีเหมือนกัน พิเศษคุณผู้ชมเพียงเล่นนะครับ40 นาทีในโหมดคาร์แรนคุณผู้ชมวันที่4ถึงวันที่5แค่ วันเดียวเท่านั้นคุณผู้ชมครับก็คือว่าระยะเวลาแค่4ถึง5คุณผู้ชมก็คือ4ตั้งแต่10โมงมาจนถึงวันที่5คุณผู้ชมครับก็คือ แค่วันเดียววันกว่าๆคุณผู้ชมก็คือว่าได้ปีกอินทรีไปเลยคุณผู้ชมเป็นปีกกับอย่างสวยคุณผู้ชมคือแบบว่า ได้ฟรีคุณผู้ชมครับปีกจากปกติกระเป๋าปีกที่แบบว่ามันเป็นกระเป๋าคุณผู้ชมครับปกติมันจะเป็นเหมือนไอ้เนี่ย หลายคนอาจสงสัยพี่ครับปีกมันจะเป็นแบบไหนครับพี่มันก็จะเป็นแบบนี้คุณผู้ชมพี่เอาไปให้ดูคุณผู้ชมครับนี่ ก็ไปดูที่ ตรงไหนอะ คอลเลคชันอยู่ตรงคอลเลคชันคุณผู้ชมก็ จะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชมรูปแบบก็จะเป็นประมาณนี้ปีกดำคุณผู้ชมก็คือรูปแบบจะเป็นประมาณนี้เวลาใส่คุณผู้ชมครับปีกที่เราจะได้ก็จะเป็นประมาณนี้แต่คนละสีคุณผู้ชมอันนี้เป็นปีกเสียตังค์คุณผู้ชมครับปีกที่ GM จะแจกจะเป็นแบบนี้คือแบบเดียวกันเลยแค่ว่ามันคนละสีเฉยๆคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นปีกแบบว่าสีดำคุณผู้ชมเนี่ยเห็นป่ะกระเป๋า2ก็จะเป็นแบบนี้ถ้า3ก็จะเป็นแบบนี้คือ GM แจกฟรียกเซิร์ฟคุณผู้ชมครับคือเราจะบอกว่าโอ้โหใส่ที่สำคัญนี้มันใส่แสดงหน้าล็อบบี้ได้พี่ไม่แน่ใจว่าอันนั้นจะใส่แสดงหน้าล็อบบี้ได้ไหมคุณผู้ชมแต่ว่าก็เดี๋ยวไปดูกันคุณผู้ชม ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันว่าใส่แสดงหน้าล็อบบี้ได้ไหม ไม่มีรายละเอียดคุณผู้ชมแสดงว่าใส่แสดงหน้าล็อบบี้ไม่ได้คุณผู้ชมครับแต่ว่าคือเนี่ยว่าเราไปใส่เล่นในเกมได้แน่นอนคุณผู้ชมก็คือค่อนข้างจะเท่คุณผู้ชมครับแจกฟรีคุณผู้ชมครับวันที่4นะครับย้ำวันที่4ตอน10โมงนะคุณผู้ชมจนถึงวันที่5ตอน5ทุ่ม59นาทีคุณผู้ชมก็คือแบบว่าตั้งแต่วันที่4ไปข้ามไปจนถึงวันที่5คุณผู้ชมตอนเที่ยงคืนนะครับก็ ลงเล่นโหมดคาร์แลนด์คุณผู้ชมครับลงเล่นคาร์แลนด์นะครับคุณผู้ชมครับก็ นั่นแหละลงเล่น Craft Land ครบ40นาทีหลายคนสงสัย Craft Land คืออันไหนครับพี่ Craft Land ก็คืออันนี้คุณผู้ชมกดเข้า Craft Land เลยคุณผู้ชมแล้วก็เนี่ย จะไปเล่นห้องคนอื่นก็ได้คุณผู้ชมหรือว่าเนี่ยไปหาเล่นห้องคนอื่นก็ได้คุณผู้ชมหรือจะสร้างห้องเองก็ได้แต่ปกติ พี่ไปเล่นห้องคนอื่นมากกว่าคุณผู้ชม มีเป็นโหมด44อะไรอย่างงี้คุณผู้ชมก็คือลงเล่นในครบเวลาคุณผู้ชมลงเล่นแล้วก็เล่นไปเรื่อยคุณผู้ชมเล่นอะไรก็ได้เข้าไปคุยกับเพื่อนไปดูห้องดูโอ้โหใครสร้างตึกวะเนี่ย จริงดิ สวยมากคุณผู้ชมขอเข้าไปดูได้ไหม ไม่สร้างห้องอยากเข้าไปดูอะอยากเข้าไปดูห้องเขาอะ กดยังไงเข้าห้อง พี่ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันมีสร้างห้องเหรอ อ๋อนี่เป็นแบบที่เจมสร้างไว้แน่ต้องสร้างห้องแน่คุณผู้ชมใช้บัตรโอ้โหผมมีบัตร14ใบเก็บไว้ก่อนคุณผู้ชมผมไว้สร้างวันที่ว่า ตำรา Craft Land คุณผู้ชมมีตำราด้วยอ๋อ ผมเอาไว้สร้างวันที่แบบว่ามีกิจกรรมดีกว่าคุณผู้ชมแล้วผมค่อยไปสร้างเล่น เฮ้ยเฮ้ย what the fuck โอเคคุณผู้ชมผมไปสร้างวันนั้นดีกว่าวันที่มีกิจกรรมคุณผู้ชมก็คือ Craft Land อ่ะก็คือเข้าตรงนี้เลยคุณผู้ชมโหมด Craft Land แล้วก็เนี่ยกดสร้างห้องต้องใช้บัตรสร้างห้องในการสร้างเล่นคุณผู้ชมครับหรือไม่ก็ อันนี้สร้างห้องเดียวคุณผู้ชมหรือว่าอันนี้น่าจะเข้าเล่นกับเขาได้ว่าไม่ได้ก็สร้างห้องเดียว ไม่มีเข้าเล่นห้องคนอื่นเลยอ๋อนี่ยังมีห้องอยู่คุณผู้ชมนี่ คือถ้าเกิดใครไม่อยากสร้างห้องเองก็มาเล่นห้องกับคนอื่นก็ได้คุณผู้ชมห้องที่เขาไม่ล็อกเห็นปะแซวเขาเปิดให้เล่นคุณผู้ชมมันมีคนสร้างไว้เต็มเลยคุณผู้ชมครับแล้วก็มาเล่นกับเขาคุณผู้ชมครับนี่เป็นส่วนใหญ่จะเป็นโหมด44แล้วโหมดสร้างอะไรเล่นคุณผู้ชมครับก็ ใครที่อยากเล่น Craft Land คุณผู้ชมไม่มีบัตรคุณผู้ชมก็สามารถมาเล่นกับคนอื่นได้นะครับ ในวันที่4นะคุณผู้ชมครับมีปีกแจกฟรีคุณผู้ชมโอเคนี่ก็คือกิจกรรมสายฟรีไปละไปดูกิจกรรมสายเติมดีกว่าคุณผู้ชมครับก็กดเข้าไปที่ Lucky Royale เลยนี่กิจกรรมสายเติมชุดบอลคุณผู้ชมครับนี่ กิจกรรมนี้นะคุณผู้ชมเสียเพชรแน่นอนคุณผู้ชมมาใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายคุณผู้ชมกิจกรรมนี้ก็คือจะเป็นการขายชุด นักฟุตบอลคุณผู้ชมครับใช้เพชรสำหรับการเปิดตู้คุณผู้ชมครับของรางวัลที่ได้รับไปแล้วจะไม่ได้ซ้ำโดยแต่ละรอบที่เปิดคุณผู้ชมจำนวนเพชรนะครับ ที่ใช้จะค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นคุณผู้ชมอันนี้คือน่าจะเขียนผิดคุณผู้ชมครับจำนวนเพชรที่ใช้ในปัจจุบันคือ199 199 199คุณผู้ชมมันไม่เพิ่มสูงขึ้นนะครับมัน199ตลอดเลยคุณผู้ชมตั้งแต่แรกจนจบเลยคุณผู้ชมครับก็ก่อนที่จะเริ่มเปิดผู้เล่นสามารถเลือกลบ ของ2ชั้นนะคุณผู้ชมครับของ skill นะครับจาก list นะครับของรางวัล ยกเว้นรางวัลใหญ่คุณผู้ชมครับ มั่วมากคุณผู้ชมครับคือแบบ คำอธิบายจะเหมือนกับ ยังไงเหมือนกับตู้ทั่วไปคุณผู้ชมแต่ว่าตู้นี้มันไม่เหมือนตู้ทั่วไปเพราะว่าคือมันลบทิ้งได้หมดเลยคุณผู้ชมเราอยากเลือกลบอะไรก็ได้คุณผู้ชมชุดไหนที่เราไม่ต้องการเราลบออกได้คุณผู้ชมแต่ว่า คือในกรณีนี้ก็คือแบบว่า ในมุมมองผมนะในมุมมองความคิดของผมมันแพงนะครับ แพงยังไงครับพี่ก็คือแบบ เอาง่ายๆน้องชุดละ199คุณผู้ชมน้องว่ามันแพงไหมล่ะพี่ว่ามันแพงไปหน่อยนะเกือบพี่ขอเลือกชุดนี้ออกแล้วกันคุณผู้ชมครับคือแบบไม่ใช่หรอก ไม่รู้จะเลือกอะไรคุณผู้ชมครับเนี่ยเห็นปะ199ไม่ได้ทั้งชุดคุณผู้ชมมันได้แค่ตัวเดียวถ้าเกิดมันลงอันไหนคือน้องก็ได้ถ้าลงกางเกงน้องจะได้กางเกงนะครับ นั่นแหละหนึ่งตัวใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายแต่ราคา199ถ้าน้องอยากได้เสื้อน้องต้องมาสุ่มต่อ และก็ไม่ใช่ว่าสุ่มแล้วมันจะได้เสื้อเลยคุณผู้ชมบางทีสุ่มแล้วมันก็อาจจะได้เสื้อตัวอื่น เช่นว่าน้องได้กางเกงเบอร์ 11อ่ะน้องมาสุ่มน้องอาจจะได้เสื้อเบอร์ 11หรือว่าอาจจะเป็นเสื้อเบอร์ 13 หรืออาจจะเป็นเสื้อเบอร์ 10 ก็ได้ หรืออาจจะเป็นเสื้อเบอร์ 7 ก็ได้คุณผู้ชมครับคือแบบว่า มันไม่แน่นอนว่าเราจะได้เป็นตัวเป็นชุดเดียวกันแน่นอน คือมันไม่มีการันตีคุณผู้ชมและที่สำคัญคือ มันได้แค่อย่างเดียวราคา 199คุณผู้ชมซึ่งมันไม่สวยขนาดนั้นมันแพงมากคุณผู้ชมครับจริงๆนะถ้าใครอยากได้ชุดบอลจริงๆพี่แนะนำคุณผู้ชมแนะนำเลยคุณผู้ชมสำหรับใครที่จะสุ่มนะครับคุณผู้ชม สำหรับใครที่แบบโอ้พี่ผมสายเติมอยากได้คุณผู้ชมพี่แนะนำให้ไปสุ่มอันนี้ดีกว่าคุณผู้ชมเนี่ยนี่อะไรวะ กล่องเหรอ กล่องทั้งหมด นี่ครับมันจะมีกล่องชุดนักบอลอยู่คุณผู้ชมนี่แนะนำมาสุ่มกล่องนี้ว่าราคากล่องละ99เพชรคุณผู้ชมครับชุดสวยกางเกงสวยคุณผู้ชมครับนี่ครับ ถูกกว่าดีกว่าคุณผู้ชมครับก็แนะนำเป็นกล่องตรงนี้จะดีกว่าคุณผู้ชมสำหรับใครที่แบบว่าเอ้ยจะสุ่มชุดบอลคุณผู้ชมเนี่ยนี่ก็99เพชรเหมือนกันชุดสวยกางเกงสวยคุณผู้ชมครับก็มาสุ่มตรงนี้ดีกว่าคุณผู้ชมครับแล้วก็เมื่อกี้เห็นว่าแวบคุณผู้ชมมีคาตานะเข้ามาขายด้วยคาตานะชมพูคุณผู้ชมหลายคนอาจจะสงสัยพี่ครับมันถือได้ไหมครับ มันถือไม่ได้นะครับถือหน้าล็อบบี้ไม่ได้คาตานะตัวนี้ไม่มีเอฟเฟกต์ครับเป็นคาตานะที่เข้ามาในช่วงวาเลนไทน์ถือหน้าล็อบบี้ไม่ได้คุณผู้ชมครับ เอาไปถือในเกมมันก็สวยดีคุณผู้ชมจริงๆถ้าเกิดมีเอฟเฟกต์เป็นรูปหัวใจหรือเป็นแสงสีอะไรมาสักหน่อยคุณผู้ชมแล้วถือหน้าล็อบบี้ได้มันจะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะคุณผู้ชมสำหรับคาตานะตัวนี้เพราะพี่ก็ชอบคุณผู้ชมโดยส่วนตัวชอบที่มันเป็นสีชมพูแต่ ไม่รู้ทำไมเขาไม่ทำให้มันถือได้คุณผู้ชมส่วนคาตานะตัวนี้คาตานะบูย่าคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นอีกตัวที่ ค่อนข้างจะสวยคุณผู้ชมครับพี่ค่อนข้างชอบมันคุณผู้ชมเคยแจกฟรีแต่ว่ากิจกรรมค่อนข้างยากคุณผู้ชมคือไม่ได้แจกทุกคนคุณผู้ชมแจกคนที่เป็นที่หนึ่งคุณผู้ชมครับก็เป็นอีกหนึ่งคาตานะที่สวยมากแต่ถือหน้าล็อบบี้ไม่ได้แล้วก็ ไม่สามารถที่จะคือถือหน้าล็อบบี้ไม่ได้คุณผู้ชมแล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์คุณผู้ชมครับก็คือแค่ว่าในเกมอ่ะมันสวยคุณผู้ชมครับมันสวยมากในเกมใจจริงผมอยากได้ในชีวิตจริงคุณผู้ชมคือแบบอยากให้มีคนแบบทำคาตานะแบบ skin ลายเนี้ยออกมาบ้างคุณผู้ชมเพราะว่าอย่างที่คนเห็นอยู่ว่าถ้าเกิดเป็นคาตานะตามอนิเมะตามอะไรแล้วแต่จะมีคนแบบทำคาตานะลายนั้นออกมาด้วยคุณผู้ชมเอามาขายคุณผู้ชมก็เป็นของสะสมคุณผู้ชมเป็นงานโชว์นะก็ถ้าเกิดมีลายนี้ออกมาก็ดีคุณผู้ชมเป็นงานโชว์มันก็สวยดีฟีฟ่าฟรีไฟทำคุณผู้ชม มันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ผมแบบค่อนข้างสนใจคุณผู้ชมส่วนสิทธิ์ขั้นสูงก็จากผลโหวตที่ผมสำรวจมานะครับจากผู้เล่นหลายคนบอกว่าบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เอาตังค์ไปสุ่มอย่างอื่นดีกว่าคุณผู้ชมเพราะว่าสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นนี้ ค่อนข้างที่จะเน่าคุณผู้ชมครับเทียบกับซีซั่นอื่นๆนะก็นะครับเป็นมุมมองความคิดของหลายๆคนนะผมเองก็ คิดอย่างนั้น <laughs> เอาจริงๆมันถ้าเทียบกับซีซั่นอื่นๆผมว่าซีซั่นอื่นๆมันดูสวยกว่าคุณผู้ชมมันก็ว่าคนออกแบบไม่ค่อยเหมือนเดิมชมฟรีไฟไม่เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมก็ตามนั้นไปแล้วบ๊ายบายแล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้พามาบอกวิธีรับของฟรีเฉยอย่าลืมคุณผู้ชมครับอย่าลืมของฟรีคุณผู้ชมปีกฟรีอย่างนี้ต้องมีไว้คุณผู้ชมโอเคไปแล้วบ๊ายบาย